หน้านี้ผลไม้เยอะนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดทุเรียนลองกองลิ้นจี่ และอีกนานาชนิดสารพัดเลยนะคะ คุณนกยกตัวอย่างแค่ผลไม้ที่ กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะคะ แต่ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่ได้เอ่ยถึง พอมีผลไม้เยอะแยะมากมายตัวเลือกก็เยอะนะคะ ก็เลยทำให้ขนุนของคุณนกนี่นั่น ระบายไม่ทัน พอระบายไม่ทันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละนะคะ อันนี้คือส่วนน้อยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือส่วนน้อยเลย ยังมีอีกหลายต้นนะคะ ที่มีสภาพแบบนี้ ก็คือเขาจะสุกนะคะ สุกบนต้นเลย เราเองก็ไม่ทันระวังนะคะ แล้วก็มาดูไม่ทันด้วย เพราะว่าระบายไม่ทันเยอะนะคะ ผลไม้ปีนี้เยอะ ก็เลยให้เกิดความเสียหายแบบนี้แหละนะคะ นี่ก็คือ ชาวสวนนะคะ เราจะปลูกอะไรนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะสักแต่ว่าปลูกนะคะ เราปลูกเราก็ต้องจัดระเบียบด้วย แต่ช่วงที่เขาออกลูกมานี่คุณนก ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยไม่ได้มาตัดมาแต่งเขา พอเราไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งเขาลูกเขาก็ออกมาเยอะเกินจำนวนนะคะ คือว่าเขาเยอะเกินไปนั่นแหละ เราระบายไม่ทันก็เลย ทำให้เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเหมือนเดิมนะคะ คุณนกขนมโบราณก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในสวนนะคะ ก็มาอัปเดตสวนให้เพื่อนๆได้ชมกัน ตอนนี้ขนุนของเราก็เริ่มหมดแล้วนะคะ <laughs> เน่าหมด <laughs> เสียหมดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผลไม้เยอะนะคะ ผลไม้เยอะมาก คนที่เคยรับประทานขนุนก็อาจจะหันไปรับประทานผลไม้ชนิดอื่นๆ เพราะว่าขนุนนี่ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าทานกันมานานแล้วนะคะ มีผลไม้อื่นๆมาก็หันไปรับประทานผลไม้อื่นกันบ้าง ก็เลยทำให้ขนุนของเรานี่อาจจะ ช้าๆไปสักนิดนึง นี่แหละกระรอกเขาก็มาทำการเจาะให้เรา พอกระรอกเจาะปั๊บเรามองไม่เห็นนะคะ ก็เลยทำให้เสียหายกันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะ ปีหน้าว่ากันใหม่สำหรับปีนี้ก็คงจะ อีกไม่นานนะคะ ก็เหลือไม่เยอะ ก็คงจะเหลือไม่เยอะหรอก ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว อันดับต่อไปก็คือเราต้องบำรุงนะคะ บำรุงต้นดูแล ต่อไปอีกไม่นานก็จะมีขนุนรุ่นใหม่รุ่นเล็กๆโผล่ขึ้นมานะคะ เพราะว่าหลายต้นเขาก็ทำท่าแล้วนะคะ หลายต้นก็ทำท่าจะผลิ ผลผลิตรุ่นใหม่ออกมาแล้วนี่ก็คือผลดีของการปลูกขนุนนะคะ เพราะว่าเขาสามารถมีผลผลิตให้เราได้ทั้งปีนะคะ ถ้าเราบำรุงรักษาเขาดีๆนะคะ มีอาหารให้เขาถึงเขาก็จะ ออกผลผลิตให้เราทั้งปีนี่นะคะ เพื่อนๆนี่ เริ่มมีแล้วนะคะนี่ ถ้าเขามียอดติ่งๆตรงนี้ออกมาก็แสดงว่า เริ่มที่จะมีผลผลิตรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณนกก็จะ บำรุงต้นเขา ขนุนนี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะคะ เพื่อนๆเราไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามากมายเลย ก็แค่ให้น้ำให้ปุ๋ย ส่วนอย่างอื่นนี่คุณนกก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะปลูกกันแบบธรรมชาติในส่วนของธรรมชาติ เป็นปุ๋ยก็เป็นประเภทพวก มูลสัตว์นะคะคุณนกชอบใช้มูลสัตว์มากกว่าเพราะว่ามูลสัตว์นี่จะทำให้พืชอายุยืนนะคะ ส่วนลำต้นก็ต้องบำรุงเขาบ้างนะคะเพื่อนๆลำต้นบำรุงเขาบ้างอย่างเช่นพวกปุ๋ยเคมีเนี่ย ปุ๋ยเคมีนี่ก็จะทำให้เปลือกขนุนแข็งนะคะ แมลงก็จะไม่สามารถเจาะได้ ถ้าเราให้พวก มูลสัตว์อย่างเดียวนะคะก็จะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าจะทำให้ เปลือกเขานี่ไม่มีความแข็งแรงนะคะอาจจะทำให้เจ้าพวกนอนพวกแมลงมาเจาะมาทำลายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ผสมผสานกันนะคะระหว่างปุ๋ย เคมีกับ มูลสัตว์นะคะเนาะกับพวก มูลสัตว์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่างกันไปนะคะมีเปลือกเขาจะแข็งในเมื่อผลไม้เปลือกเขาแข็งก็พวกนอนแมลงเขาก็จะรบกวนได้ยากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็เป็น สิ่งดีๆนะคะสิ่งดีๆที่เราเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะเพื่อนๆเนาะเราก็เรียนรู้มันด้วยตนเอง เพราะว่าเราเป็นอาชีพที่อยู่ในสวนนะคะเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องสวนนี่แหละนะคะ เพื่อนๆล่ะคะเป็นไงกันบ้างคุณนกก็อยู่ในสวน นี่อากาศ สบายๆนะคะเสียงจักจั่นก็ยังเลไลมาจากข้างบนเหมือนเดิมนะคะหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะคะมาพูดกันกลางสวนก็จะมีเสียงจักจั่นเลไลบางวันก็จะมีนกกระแตแต้แวดนะคะแต่วันนี้ไม่มีเพราะว่าเราออกสายแล้ว ยิ่งถ้ามาเช้าๆนะคะเช้าๆตรู่เลยหรือไม่ก็อาจจะเย็นนะคะเย็นนี่หมายความว่าตะวันใกล้จะรับขอบฟ้านะคะก็จะมีเสียงนกนานาชนิดมาร้องไปละงมให้เราได้ยินนะคะเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติส่วนกลางวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีหรอกจะได้ยินแต่เสียงจักจั่นเลไลแบบนี้แหละนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นพลังแรงใจให้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ